ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีพี่น้องผม ป่าเห็ดป่าหาวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นป่าเห็ดป่าหาวพี่น้องผม สวัสดีครับพี่น้องผม ยี่ฮ่าฮ่าฮ่า กับบ่าวมีเขียวยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเอง ตื่นเต้น ตื่นเต้นพี่น้อง เฮ็ดหยังบ่ถืก ไปเบิ่งนำกันว่าบ่าวมีพ้อหยัง ลุยเลย ลุยเลย เฮาต้องบ่ให้ผู้ใดฮู้พี่น้อง เอ๊ะ เอ๊ะ นำบ่าวมีมา นำบ่าวมีมา เฮาต้องบ่ให้ผู้ใดฮู้ นี่เป็นโพนแม่นบ่ นี่เป็นโพนแม่นบ่ นี่เป็นโพน แล้วพี่น้องเบิ่งว่าอีหยังนี่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งว่าอีหยังนี่ พี่น้องเบิ่งว่าอีหยังนี่ หมู่นี่ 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 นี่ นี่พี่น้อง นี่ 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 แต่ว่ามันติดทาง มันติดทาง ประเด็นสำคัญคือคนที่มาเก็บนำเฮา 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 ย่าน ย่าน เอาก่อน เอาก่อนพี่น้อง เอาก่อน เอาก่อนเลย เอาดอกที่มันไกลทางก่อนเลย ขออนุญาตบาดคำเด้อครับเด้อ ขออนุญาตบาดคำ ขออนุญาตบาดคำ จัดไปพี่น้องผม จัดไป จัดไป ประเด็นคือมันติดทาง ประเด็นคือมันติดทางพี่น้อง สวยงาม สวยงาม ต้องฟ้าวเอา ฟ้าวเอา ฟ้าวเอา ฟ้าวเอาพี่น้อง ภาพเสียงเนี่ยหาบ่ชัดบ่เป็นหยัง คือมันติดทาง บ่าวมีต้องฟ้าวเอา บ่าวมีต้องฟ้าวเอา นี่หมู่นี่พี่น้องผม หมู่นี่ หมู่นี่ สุดยอดพี่น้องผม สุดยอด สุดยอด โอ้ย แฮงเปิดแฮงพ้อ แฮงเปิดแฮงพ้อ แฮงเปิดแฮงพ้อพี่น้องผม เบิ่งเอา เบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้อง แฮงเปิดแฮงพ้อ แฮงเปิดแฮงพ้อ แฮงเปิดแฮงพ้อพี่น้อง แฮงเปิดแฮงพ้อ จัดไป โอ้ย ดอกพังเลย ฟ้าวเอา ฟ้าวเอาพี่น้อง ฟ้าวเอา ฟ้าวเอา ประเด็นสำคัญคือเขาเจ้าสิมาพ้อนำเฮา เฮาต้องฟ้าวเอา เอาพี่น้องผม บ่พูดพร่ำทำเพลง เว้าแฮงบ่ได้ เว้าดังบ่ดี เว้าแฮงบ่ได้ เว้าดังบ่ดี โอ้ย พี่น้อง แม่นเบิดเลย แม่นเบิดเลย นี่ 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 สาธุ มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย โอ้ย ตื่นเต้น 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 ได้หลายแล้ว โอ้ย นี่อีกพี่น้อง นี่อีก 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 จุ่มงามๆ จุ่มงามๆ โอ้ย นี่อีก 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 ดอกบักใหญ่เลย นี่อีก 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 ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลย อุ้ย ดอกนี่ สุดยอด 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 ค่อยหาบาด ค่อยหา ค่อยหา โอ้ย นี่อีก นี่อีก บอกแล้ว บอกแล้ว หลายพี่น้องผม หลาย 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 เบิ่งเอา เบิ่งเอา อุ้ย ดอกนี้หักซ้ำ อุ้ย เสียดายเด้ เอามือแกะเอากระพองนั่นพี่น้อง หัก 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 บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ค่อยเขี่ยหา เอาดอกที่เห็นก่อนพี่น้อง เอาดอกที่เห็นก่อน เอาดอกที่เห็นก่อน ใส่เบิด ใส่ โอ้ย บ่ามีเหยียบ แม่งเอ้ย โอ้ย บ่ามีเหยียบ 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 เชิด โอ้ย โคตรเสียดายเลยพี่น้อง โอ้ย ฟ้าวหลาย ฟ้าวหลายพี่น้องผม ต้องค่อย เย็นนี่ตาลายแล้วพี่น้อง ตาลายย่านบ่ได้ ตามหลักควรจะค่อยๆ หา มันเป็นสีแดงนี่ พ้ออีกแล้ว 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 อุ้ย สองดอกพี่น้องผม สองดอกเลย จัดไป โอ้ย ปวดฉี่ดอก ฉี่อยู่ ฉี่อยู่ อย่ามาเด้อ เหม็นเด้ ด้ามเสียมพร้อม เออ เดี๋ยวนำไป มันหลายอยู่พี่น้อง มันหลายอยู่ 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 แต่ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ตั้งสติก่อนพี่น้อง ค่อยๆ บาด บ่ามีใจฮ้อนโพด เหยียบหมุนแซวซะ ใจฮ้อนโพดว่าหั่น ใจฮ้อนโพดว่าหั่น วิ่งเลยข่อย ใจเย็นๆ พี่น้องผม เฮาต้องใจเย็นๆ เพราะมันเป็นสีแดง สีมันคือใบไม้พี่น้อง สีมันคือใบไม้ ต้องใจเย็นๆ บ่าวมีต้องใจเย็นๆ โอ้ย นี่อีกพี่น้อง นี่ นี่ พอแล้ว พอแล้ว ต้องใจเย็นๆ ต้องใจเย็นๆ ใจเย็นๆ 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 ค่อยๆ หาก่อนนะ โอ้ย นี่อีก โอ้ย พอแล้ว ตาลายแม่พี่น้องผม เป็นโรคอีหยังวะ โอ้ย ดอกนี้บ่ได้เอา หักถิ่ม เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งแหน่ โคตรเสียดายเลย นี่ดอกนี้ ดอกนี้ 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 เห็นบ่พี่น้องผม เห็นนำกันเนาะครับเนาะ จัดไป อุ้ย สองดอก สองดอก สองดอกงามๆ จัดไป โอ้ย มันเห็ดปวกตาบบ่พี่น้องเขาเอิ้นนี่ พี่น้องว่าเห็ดปวกอีหยังบอกบ่าวมีนี่เลยครับเด้อ พี่น้องว่าเห็ดปวกอีหยังบอกบ่าวมีนี่เลยครับเด้อ นี่ มันเป็นเห็ดปวกอีหยัง คันเป็นเห็ดปวกตาบ มื้ออื่นมาใหม่ มื้ออื่นมาใหม่ แต่ว่าบ่าวมีสิบ่ทันเขาเจ้าแล้วบาดนี้ ค่อยๆ เคลียร์หา บ่าวมีสิพยายามใจเย็นพี่น้อง สิบ่ใจฮ้อน สิพยายามใจเย็น สิบ่ใจฮ้อน ใจฮ้อนไปก็เหยียบเห็ดซื่อๆ มันสวยพุ้นเด้นี่ มันจั่งสิโผล่อีก อันนี้มันยังน้อยอยู่พี่น้อง บ่าวมีมาพ้อพอดี คันเฮาย่างมั่วก็เหยียบมัน อุ้ย ตาย เฮ้ย เฮ้ย ดอก มาแต่ไสวะ สิมีซ้ำนี่บ่พี่น้องผม แม่นอยู่บ่ แต่เก่าคือเกิดหลายกว่านี้อยู่ เดี๋ยวมาฟังนี่ เอ๊ะ สตินี่อีกแล้ว บ่าวมีบอกว่าสติ สติ สติ เบิ่งเอาพี่น้อง พุ่นน่ะ นี่ หมู่นี่ หมู่นี่เบิ่งเอา นี่ ล้วนๆ พี่น้องผม ล้วนๆ พี่น้องผม จ่งไว้เฮ็ดหยังล่ะ เฮ้ย สิจ่งไว้บ่พี่น้อง ดอกน้อยๆ จังมาเอาทีหลังบ่พี่น้องผม ก็มีพี่น้องสมาชิกเขาเตือนอยู่นะ สิจ่งไว้บ่พี่น้อง จ่งไว้ก็บ่แน่ว่าสิยังนี่บาดนี้ ตัดสินใจบ่ถืกดอกน้อยเว้ย เอา ดึกมาโลด อุ้ย พี่ก็แม่น พี่ก็แม่น หมู่นี่แม่นเบิดพี่น้อง แม่นเบิดหมู่นี่ นี่ หมู่นี่ออกบักหลายเลย หมู่นี่ออกบักหลายเลยนี่ นี่ ดอกงามๆ ทั้งนั้นพี่น้องผม ดอกงามๆ ทั้งนั้นพี่น้องผม เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เบิ่งเอา เบิ่งเอา ดึกมันโลดเนาะครับเนาะ โอ้ย หยอกคัก บ่าวมีนี่เป็นคนกะลุบบุบบับใจฮ้อนอีหลีเด้ แม่งเอ้ย มือสั่นแม่พี่น้องผม มือสั่น บ่นิ่ง บ่นิ่ง บ่าวมีบ่นิ่ง บอกได้เลยว่าบ่นิ่ง นั่น หักอีกละ ขาดอีกละ หงุดหงิดละเด้บาด หงุดหงิดเจ้าของพี่น้องเอ้ย มันต้องหลายกว่านี้แม่นบ่พี่น้อง มันต้องหลายกว่านี้ เพียงแต่เดี๋ยวนี้คือมันบ่ทันขึ้นเบิด มันบ่ทันขึ้นเบิด บ่าวมีว่าเห็ดปวกตาบนั่นแหละ คือเห็ดปวกอีหยังเขาบ่ฮู้ ก็บ่ฮู้ละบอกบ่าวมีมาเด้อครับเด้อ บอกบ่าวมีมาว่าเห็ดปวกอีหยังก็ได้ นี่อีกพี่น้องนี่นะ จีหน่อยๆ นี่ นี่ ขาด ซ่างหัวมันเถอะเว้ย โอ้ย พี่น้อง พี่ ว่าหมู่นี่คือหมู่ใหญ่แท้พี่น้อง นี่ นี่ เดี๋ยวบ่าวมีพาย่างหาเรื่อยๆ เอาดอกที่เห็นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว สิได้จำมื้อไว้เด้นี่ จดมื้อไว้พร้อมพี่น้อง แล้วเราก็ต้องคอยหา มันสีแดงคือใบไม้ มันสีแดงคือใบไม้พี่น้อง เดี๋ยวนี้บ่าวมีตาลายดี ปวดแอวครับ ปวด ไปลุยนำกันต่อพี่น้องผม เดี๋ยวพ้อหมู่ใหญ่ๆ อุ้ย พ้อของดีอีกแล้วพี่น้องผม พ้อของดีอีกแล้ว ดวง สิแม่นเห็ดปวกตาบหรือเห็ดปวกหีเขี้ยวก็บ่ฮู้ ไปเบิ่ง เดี๋ยวบ่าวมีออกให้เบิ่ง แต่ว่าน่าสิเป็นเห็ดปวก นี่พี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง พี่น้องว่าเห็ดปวกตาบหรือเห็ดปวกหีเขี้ยวนี่ อุ้ย สองดอกอยู่ดิ ขึ้นสองดอกพี่น้อง ขึ้นสองดอก โอ้ย มันบ่แม่นนี่นี่ มันสิมีหลายกว่านี้อยู่ดินี่ นี่พี่น้องผม นี่ เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกอีหยังวะ เอาพุ่นอีกดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกนี้แฮงดอกใหญ่ มันบ่แม่นซะแล้วพี่น้อง นั่น นั่น ไป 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 โอ้โห